การที่โรงไฟฟ้ามาตั้งนะครับก็จะเป็นการส่งเสริมให้เศรษฐกิจในพื้นที่เนี่ยดีขึ้น ซึ่งก็จะช่วยลดการปลดปล่อยคาร์บอนนะครับซึ่งเป็นการลดปัญหาเรื่องภาวะเรือนกระจก บริษัทสงขลาไบโอพาวเวอร์นะครับเป็นโรงไฟฟ้าชีวมวลขนาดเล็กมากนะครับหรือว่าที่เราเรียกกันว่า VSPP โดยกำลังการผลิตของโรงไฟฟ้าเนี่ยจะอยู่ที่ 9.9 เมกะวัตต์นะครับสำหรับเชื้อเพลิงชีวมวลที่ใช้นะครับก็จะเป็นไม้ยางพาราสับนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเส้นใยทลายปาล์มเปล่าครับ การที่โรงไฟฟ้ามาตั้งนะครับก็จะเป็นการส่งเสริมให้เศรษฐกิจในพื้นที่เนี่ยดีขึ้นนะครับแล้วก็ในพื้นที่เนี่ยก็จะมีโรงงานอุตสาหกรรมประเภทไม้แปรรูปเราก็เอาเศษวัสดุเหลือใช้จากกระบวนการแปรรูปไม้เนี่ยเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์โดยการเอามาเป็นเชื้อเพลิง แล้วก็จะมีในเรื่องของโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มที่มีสิ่งเหลือใช้ก็คือเส้นใยทลายปาล์มเปล่า ซึ่งก็จะช่วยลดการปลดปล่อยคาร์บอนนะครับซึ่งเป็นการลดปัญหาเรื่องภาวะเรือนกระจกครับ ทางโรงไฟฟ้านะครับก็เลือกเทคโนโลยีที่เราคิดว่ามีความเหมาะสมกับชนิดของเชื้อเพลิง โดยเลือกจากผู้ผลิตที่มีประสบการณ์ และก็เป็นเครื่องจักรที่มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับเป็นที่ยอมรับจากทั่วโลก สำหรับบอยเลอร์นะครับเราก็จะมีประสิทธิภาพในการผลิตไอน้ำนะครับที่ 44 ตันต่อชั่วโมง และอีกส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญนะครับก็ในเรื่องของการพัฒนาชุมชน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างอาชีพ การเรียนรู้ในชุมชน สำหรับการสร้างอาชีพก็จะมี2ส่วน ก็จะมีในเรื่องของการเลี้ยงไก่เป็นพันธุ์ไก่เบตง ซึ่งตัวนี้เราสนับสนุนให้ชุมชนเอาไปเลี้ยงแล้ว แล้วก็ช่วยจำหน่ายกระจายไปทั่วประเทศ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการปลูกข้าวที่เอาพันธุ์พื้นเมืองเข้ามาทดลองปลูกว่าพันธุ์ไหนเนี่ยจะมีคุณค่าทางอาหาร แล้วก็จะมีปริมาณที่เหมาะสม แล้วก็มีความคงทนมากที่สุดนะครับ และเราก็ยังมีการส่งเสริมการปลูกพืชชนิดอื่น การปลูกไม้โตเร็วเอามาเป็นเชื้อเพลิงให้กับโรงไฟฟ้าอย่างยั่งยืน ชุมชนก็จะมีรายได้จากการขายไม้ด้วย เราก็จะมีแผนก่อสร้างอาคารศูนย์เรียนรู้ให้กับชุมชน และก็มีการพัฒนาทางด้านไอที นอกจากนั้นก็ยังมีการสนับสนุนให้สร้างตลาดชุมชน เพื่อไว้สำหรับการแลกเปลี่ยนสินค้าในชุมชน บริษัทได้เดินเครื่องมาเป็นเวลาแค่ประมาณสัก2 ปีเองนะครับ แล้วก็เราก็ส่งผลงานเข้าประกวด แล้วก็ได้รับรางวัลนี้มาก็เป็นที่ภาคภูมิใจ แล้วก็รางวัลนี้เองเนี่ยก็เป็นรางวัลที่ได้รับการยอมรับทั้งจากในประเทศไทย แล้วก็ทั้งต่างประเทศทั่วโลกนะครับ และเราก็ยังภูมิใจมากครับที่เราได้รับรางวัลรองชนะเลิศนะครับในระดับอาเซียน โรงไฟฟ้านะครับก็มีวัตถุประสงค์ที่จะขยายกิจการด้านพลังงานในอนาคตแล้วก็มีนโยบายการพัฒนาในเรื่องของเชื้อเพลิงการปลูกไม้โตเร็วผลักดันให้มันมีการปลูกในพื้นที่เพื่อความยั่งยืน สำหรับโรงไฟฟ้าชีวมวลนะครับถือว่าเป็นพลังงานที่สะอาดนะครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับอยู่ร่วมกับชุมชนได้นะครับก็จะเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจของชุมชนด้วยแล้วก็ทางชุมชนเนี่ยก็สามารถที่จะมีรายได้จากการส่งเสริมของโรงไฟฟ้า